จดหมายเหตุกรุงศรี วันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครศรีธรรมราชครับ เพื่อสืบค้นและเรียนรู้ความเป็นมาของจังหวัดนครศรีธรรมราชให้มากยิ่งขึ้น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครศรีธรรมราช เป็นพิพิธภัณฑสถานประเภทศิลปะโบราณคดี ที่พาเราย้อนกาลเวลาไปกับการเดินชมวัตถุโบราณเก่าแก่ ที่ค้นพบใน สี่ จังหวัดภาคใต้ ทั้งชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุง ซึ่งแต่ละจังหวัดล้วนเป็นโบราณวัตถุล้ำค่าน่าชม ที่รวมตัวกันอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ที่เดียว แบ่งออกเป็นห้องก่อนประวัติศาสตร์ ห้องศาสนาพราหมณ์ ห้องศาสนาพุทธ ห้องพระรัตนทัชมุนีศรีธรรมราช ห้องภูมิปัญญาท้องถิ่นนครศรีธรรมราช ในตอนหน้าพาไปดูหนังตะลุงครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย